ข่าวโหด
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 ก็โหดไม่แพ้กัน
เออ
นะฮะ
ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่งแหละค่ะ
คนไทยสู้ๆฮะอย่ายอมแพ้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้แสดงความคิดเห็นเข้ามาค่ะคุณผู้ชมให้ดูกันหน่อยบ้านเนี้ยเขาอยู่กันแค่2คนแม่กับลูกปรากฏว่าเงินที่เขามีอยู่เนี่ยมันหายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูช่วงหน้าค่ะว่าเอ๊ะเงินมันหายไปอะร่องรอยการขโมยไม่มีร่องรอยการงัดแงะลูกก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้เอาเพราะฉะนั้นผีมาขโมยหรือเปล่าที่บ้านเขาเชื่อแบบนี้จริงๆก็เดือดร้อนถึงหมอปลาเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่ผีขโมยไหม
ผ้าก็แน่นแถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Riz Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Riz Excel สุดเข้มข้น
The All New Honda HR-V eHEV Life Always Progresses วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ผมว่าความสุขเริ่มต้นจากตัวเรา และส่งต่อถึงกันได้ทุกเช้า เช้านี้ผมอยากให้ทุกคนยิ้มได้ เหมือนเนสกาแฟเรดครับ ที่เติมความสุขให้ผมทุกเช้า เพราะกลิ่นหอมๆจากกาแฟคั่วบดละเอียด2สายพันธุ์เต็มรสชาติกาแฟแท้ๆนี่แหละแก้วแรกยามเช้าของผมที่สร้างความสุขเล็กๆแต่มีความหมาย มาเริ่มต้นเช้าดีๆด้วยกันนะครับเริ่มด้วยเนสกาแฟเรดครับ
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับน้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนอร่อย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
ผิวตัวแอลลี่ดูใสราวกับผิวหน้าเป๊ะแอลลี่เซลฟี่หน่อยหน้าใสเด้งแต่ตัวรอบเคล็ดลับผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรามีวิตามิน essence 10 เท่าจากเซรั่มหน้าสู่โลชั่นผิวตัวผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรา
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน อร่อย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
โรคกระเพาะอาหาร เมื่อมีกรดเกินท้องอืดแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน เครมิลไม่ต้องเคี้ยว เครมิลบรรเทาอาการจากโรคกระเพาะอาหาร เครมิล
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เนเจอร์กิฟเนเจอร์กิฟของเนเจอร์กิฟมีขายทุกที่ ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟ
ตรุษจีนเนี้ยพ่อโชว์ฝีมือเอง
โหพ่อทำเองเหรอ
มีคนอสักอย่าง
หอมกลิ่นหมูและเครื่องเทศ จะเมนูไหนก็กินดี มีเฮงทุกเมนูอร่อย ใครทำก็กินดีมีเฮงคนอซุปก้อนและอร่อยชัวร์
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
โซฟีเกล
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอกกระชับ 3 มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
นี่คือการวัดพลังกันระหว่างถ่านธรรมดากับถ่านอัลคาไลน์ อึดทนนานกว่าถ่านธรรมดาถึง 10 เท่า ต้องถ่านพานาโซนิกอัลคาไลน์
Panasonic เผามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
Dumex Dupro 3D Iron Active Plus
คุณผู้ชมคะที่ฉันโปรยเอาไว้เมื่อท้ายเบรกที่แล้วว่าเดี๋ยวให้ดูนะเบรกนี้จะเล่าเรื่องผีมาขโมยเงินหรือเปล่า ทั้งที่อยู่กัน2คนแม่ลูกแต่ว่าเงินหายไปรวมๆแล้วนี่ 40,000 แล้วนะคะแต่ก่อนจะไปฟังข่าวนั้นคุณเชื่อไหมคนน่ากลัวกว่าผีเพราะว่าจะให้ดูข่าวนี้เลยผู้ชายผู้หญิงคู่นี้เขามาขโมยเงินผ้าป่าโอ้เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะเล่าข่าวนี้ให้ฟังนะคะทำไมถึงมาขโมยเงินผ้าป่าแล้วดูสิกล้องวงจรปิดจับภาพได้ขนาดนี้ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคงจะเป็นเงินนั้นไม่ได้ทำบุญแต่หยิบเงินทำบุญของชาวบ้านไปอะค่ะ
โอ้โห
รู้ตัวแล้วรีบเอามาคืนนะยังให้โอกาสอยู่ยังไม่แจ้งตำรวจนะคะ
สงสัยจะไม่เห็นกล้องวงจรปิดนะฮะของคุณน้ำแข็งเนี่ยเห็นตัวคนที่เอาเงินไป
ใช่
แต่ข่าวนี้สองแม่ลูกเขาอยู่ในบ้านกันสองคน
ค่ะ
ตอนจะนอนก็นับเงินสดิบดีจดตัวเลขเอาไว้ตื่นมาอุ้ยเงินหาย แล้วเป็นแบบนี้โดยที่ไม่เห็นร่องรอยไม่มีร่องรอยการที่จะมีคนหรือขโมยเข้ามาขโมยเงินในบ้าน
ค่ะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าผีเนี่ยมาขโมยเงิน
เออ
เบ็ดเสร็จแล้ว 40,000
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นว่าผีมา